สวัสดีครับวันนี้ลุงชายมาพบสมาชิกผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์อีกเช่นเคยขอให้ทุกท่านรับฟังรับชมอย่างมีวิจารณญาณมิได้มุ่งหมายเพื่อทำธุรกิจใดๆขอขอบคุณเจ้าของบทความเรื่องเล่าเรื่องราวรวมถึงผู้ทรงความรู้ทั้งหลายที่ได้คิดค้นบันทึกเรื่องราวต่างๆการนำเสนอหากเนื้อหาไม่ตรงกับความเห็นของท่าน ก็ขออภัยด้วยบางคลิปบางตอนอาจมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็รับฟังรับชมกันด้วยวิภัชวาทีซึ่งแปลความหมายว่ามองความจริงอย่างวิเคราะห์ ครับ เรื่องสั้นฟังเพลินที่จะนำเสนอในคลิปนี้เป็นเรื่องราวจินตนาการให้ชื่อว่าเพื่อนรักนักพนันขอเชิญติดตามเลยนะครับเสียงโหวกเวกจากจอโทรทัศน์ ดังกระหึ่มไปทั่วห้องพักท้องฟ้าด้านนอกมืดสนิท มีเพียงแสงไฟจากตู้แช่ที่ส่องสว่างอยู่เป็นจุดๆในห้องที่มีเพียง อังกูล ชายหนุ่มอายุ 25 ปีที่นั่งกอดเข่าอยู่บนเตียงคนเดียวเขาแทงบอลทีมเจ้าบ้านในคู่ดึกของคืนวันศุกร์ไป500 บาทและตอนนี้ทีมที่เขาเชียร์ก็กำลังจะแพ้ อังกูลเป็นชายหนุ่มที่ไม่ได้มีดีอะไรเลยชีวิตมีแต่การพนันเขาเป็นที่รู้จักของเพื่อนในวงเล่า ว่าเป็นคนที่พร้อมจะเล่นพนันได้ทุกอย่างขอแค่มีเงินและเพื่อนของเขาก็ไม่เคยเห็นเขาขาดทุน มีแต่ได้กับได้จนเป็นที่มาของฉายาอังกูล ยอดเซียน แต่ชีวิตของ อังกูลไม่ได้ราบรื่นอย่างที่ใครคิดเขามีหนี้สินจำนวนมากจากการพนันบอลและการขาดทุนในวันนี้ก็ยิ่งทำให้สถานการณ์ย่ำแย่ลงไปอีกเขาไม่มีเงินแม้แต่จะกินข้าวในวันพรุ่งนี้ด้วยซ้ำเฮ้อทำไมชีวิตกูถึงเป็นแบบนี้นะอังกูลถอนหายใจยาว ก่อนจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู มีข้อความจากเพื่อนสนิทที่ชื่อวาทินไอ้กูลมึงเป็นยังไงบ้างวะอังกูลพิมพ์ข้อความตอบแย่วัดแพ้มึงเอาอีกแล้วนะ ไอ้กูลกูไม่รู้จะทำยังไงแล้วจริงๆอังกูลตอบให้ใจเย็น มึงยังมีกูอยู่ข้อความของวาทิน ทำให้ อังกูลรู้สึกดีขึ้นมาบ้างวาทินเป็นเพื่อนเพียงคนเดียว ที่อยู่เคียงข้างเขาเสมอมา ไม่ว่าอังกูลจะทำผิดพลาดแค่ไหนวาทินก็ไม่เคยทิ้งเขาไปไหนกูขอโทษนะไอ้ทิน ที่ทำให้มึงต้องมาลำบากกับกู อังกูลพิมพ์ตอบกลับไปอย่าคิดมากเลยพรุ่งนี้มึงมาหากูนะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกัน หลังจากคุยกับวาทินเสร็จอังกูลก็หลับไปด้วยความเหนื่อยล้าเขาฝันถึงเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นในอดีตภาพของชายหนุ่มที่เคยสดใส และเป็นที่รักของใครหลายๆคนค่อยๆเลือนหายไปและแทนที่ด้วยภาพของคนที่เอาแต่หมกมุ่นอยู่กับการพนัน ในเช้าวันรุ่งขึ้นอังกูลไปหาวาทินตามที่นัดไว้วาทินพาเขาไปเลี้ยงข้าวและคุยเรื่องต่างๆกันวาทินพยายามปลอบใจและให้กำลังใจอังกูล ให้เลิกเล่นพนันแต่อังกูลก็ยังคงลังเล กูไม่รู้จะเลิกได้จริงๆหรือเปล่า ไอ้ทินมึงต้องเชื่อในตัวเองสิกูล มึงทำได้อยู่แล้ว คำพูดของวาทินทำให้อังกูลเริ่มมีความหวัง แต่เขาก็ยังคงไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่วาทิน จึงยื่นข้อเสนอให้ ถ้ามึงเลิกเล่นการพนันได้ภายใน3 เดือนกูจะให้มึงมาทำงานที่บริษัทกับกู อังกูลมองหน้าวาทินอย่างไม่เชื่อสายตา มึงพูดจริงเหรอวะ จริงสิแต่มึงต้องเลิกให้ได้ก่อน ข้อเสนอของวาทินทำให้อังกูลตัดสินใจที่จะเริ่มต้นใหม่ เขาตอบรับข้อเสนอของวาทิน และสัญญาว่าจะเลิกเล่นการพนันให้ได้ภายใน3 เดือน หลังจากนั้นอังกูลพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการพนันทุกรูปแบบเขาเริ่มมาช่วยงานวาทิน พร้อมกับได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มากมายอังกูล เริ่มมีความสุขกับการทำงานและการใช้ชีวิตมากขึ้น แต่แล้ววันหนึ่งอังกูลก็ได้รับข้อความจากเพื่อนอีกคนหนึ่ง คืนนี้มีคู่เด็ด มึงจะเล่นไหม ข้อความนั้นทำให้อังกูลหวั่นไหวอีกครั้ง เขาคิดถึงเงินที่เคยได้จากการพนัน แต่เขาก็คิดถึงคำสัญญาที่ให้ไว้กับวาทิน เขาจึงตัดสินใจตอบกลับไปว่า ไม่หวัดกูเลิกแล้ว อังกูลทิ้งโทรศัพท์ลงบนเตียงและถอนหายใจยาวๆ เขารู้ดีว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะเลิกการพนัน แต่เขาก็ตั้งใจแล้วว่าจะทำให้สำเร็จ เวลาผ่านไป3 เดือนอังกูลไม่เคยเล่นการพนันอีกเลยเขามุ่งมั่นคอยโอกาสที่จะทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวจะได้มีเงินเก็บ และในที่สุดเขาก็ได้รับคำชมจากวาทิน มึงทำได้แล้วนะกูล อังกูลยิ้มและมองหน้าวาทินด้วยความรู้สึกขอบคุณ ขอบคุณวาทินที่อยู่ข้างๆกูเสมอ เรื่องราวของอังกูลสอนให้รู้ว่าการพนันก็เป็นเหมือนเกม ที่ไม่มีวันจบและจะไม่มีวันชนะมันได้เลย ถ้าจิตใจไม่เข้มแข็งพอสิ่งที่สำคัญคือต้องเชื่อมั่นในตัวเอง ที่จะทำแต่สิ่งดีๆ พร้อมกันการมีเพื่อนแท้ ที่อยู่เคียงข้างเราก็จะทำให้ผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปได้ เรื่องสั้นฟังเพลินตามจินตนาการ ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ ในคลิปต่อไปลุงชาย และน้องแนนซี่ขอขอบคุณสำหรับผู้ติดตามทุกท่านสวัสดีครับ